สวัสดีครับธนุดมมณีสิงห์อาจารย์จากสาขาโภชนบำบัดและการกำหนดอาหาร วันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดความสำคัญของอาหารเบาหวานกับผู้ป่วยเบาหวานก่อนนะครับ เนื่องจากผู้ป่วยเบาหวานเองเนี่ยมักจะมีปัญหาในการเลือกรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ คิดไม่ถูกว่าจะทานอะไรดีนะครับ ซึ่งความสำคัญเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมภาวะแทรกซ้อนกับโรคเบาหวานด้วยเนาะ เนื่องจากภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานเนี่ยมีทั้งมาจากตาไตเท้านะครับ ซึ่งการที่ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยไม่สามารถควบคุมการรับประทานอาหารได้เนี่ยทำให้ภาวะต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้มากขึ้น และทำให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ตามมามากมายนะครับ นั้นความสำคัญของอาหารเนี่ยจึงมีหลาย ๆ ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกเลยก็คือว่าทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานเป็นปกตินะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองทำให้โรคแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากโรคเบาหวานนั้นชะลอนะครับหรือยืดระยะเวลาออกไปนะครับ อันที่สามก็คือทำให้ผู้ผู้ป่วยเบาหวานมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็เลยเป็นความสำคัญนะครับของอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่จะต้องรับทราบวิธีการรับประทานอาหารให้ถูกต้องนะครับ เพื่อให้คุมน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติ และลดภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับ ก็เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับอาหารเบาหวานกันนะครับ ก่อนที่เราจะพูดเรื่องอาหารเนี่ยเราขอพูดเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพก่อนสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ ซึ่งจะมีหลักประกันที่สำคัญ สี่ ประการนะครับ ประการแรกคืออาหารเหมาะสมนะครับ ประการที่สองคืออารมณ์แจ่มใสนะครับ อันที่สามคือออกกำลังกายสม่ำเสมอ อันสุดท้ายอันที่สี่นะครับก็คือไม่เผลอลืมกินยา จะเห็นว่า สี่ ประการนี้สำคัญสำหรับผู้ป่วยเบาหวานทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยมีส่วนสำคัญต่อการคุมระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเป็นเหตุปัจจัยที่ว่าการคุมอาหารต้องคุมให้ถูกต้องและเหมาะสม หมวดแรกคือหมวดข้าวแป้งนะครับ ซึ่งข้าวแป้งเนี่ยในการรับประทานสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเราจะเน้นข้าวแป้งที่ไม่ขัดสีนะครับ พวกข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตนะครับหรือพวกธัญพืชต่างๆ เพื่อช่วยชะลอการขึ้นของน้ำตาลในเลือดไม่ให้สูงจนเกินไปนะครับ หมวดที่สองคือหมวดเนื้อสัตว์นะครับ หมวดเนื้อสัตว์เนี่ยเราจะเลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะครับ ไม่เอาหนังไม่ติดมันนะครับ อย่างเช่นพวกปลาทะเล เนื้อไก่ เต้าหู้นะครับ ไข่ขาวนี่ครับจะเป็นเนื้อสัตว์ที่ดีสำหรับผู้ป่วยทานเบาหวานทานได้นะครับ ต่อมาหมวดที่สามนะครับคือหมวดผักนะครับ เน้นผักใบนะครับ เป็นพวกคะน้ากะหล่ำปีกวางตุ้งผักบุ้งอะไรต่างๆนะครับ เราจะเลี่ยงผักหัวเนื่องจากผักหัวเป็นแป้งเช่นฟักทองแครอทเผือกมันต่างๆ ผักเหล่านี้ครับจะเป็นผักที่ผู้ป่วยเบาหวานมักเข้าใจผิด แล้วก็จะทานปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ทำให้น้ำตาลในเลือดยังสูงอยู่นะครับ เป็นหมวดผลไม้สำหรับผลไม้เนี่ยเขาจะแนะนำให้ทานปริมาณหนึ่งส่วนต่อมื้อนะครับซึ่งหนึ่งส่วนเนี่ยก็จะประมาณ หกถึงแปด ชิ้นคำนะครับหรือถ้าเป็นลูกเท่ากำปั้นเราเนี่ยก็ประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆก็ประมาณ หกถึงแปด ชิ้นคำซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะสมยกตัวอย่างเช่นทานมะม่วงสักครึ่งลูกนะครับ ชมพู่สองผลส้มโอสามกลีบนะครับเงาะสี่ลูกต่อมื้อนะครับเพื่อที่จะสามารถได้รับวิตามินเกลือแร่ได้เพียงพอและก็คุมน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวานได้นะครับ หมวดไขมันเนี่ยไขมันเราก็เน้นไขมันที่ดีต่อสุขภาพเช่นน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะกอกนะครับรวมถึงน้ำมันที่มาจากปลาทะเลพวกโอเมก้าสามนะครับที่ช่วยลดไขมันในเลือดได้นะครับลดการแข็งตัวของเลือดนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมีประโยชน์ในการทำอาหารเพื่อสุขภาพและหมวดสุดท้ายคือหมวดนมนะครับซึ่งหมวดนมเนี่ยก็จะเป็น แนะนำพวกนมจืดพร่องมันเนยนะครับนมที่ขาดมันเนยก็ได้เวลาที่เป็นมื้อว่างนะครับเพราะว่า บางทีผู้ป่วยเบาหวานอาจจะมีหิวระหว่างมื้อนะครับเราก็จะแนะนำของว่างที่ดีสำหรับผู้ป่วยเบาหวานอาจจะเป็นนมก็ได้ครับประมาณหนึ่งกล่องต่อ มื้อว่างระหว่างมื้อเป็นช่วงมื้อว่างตอนสายแล้วก็มื้อว่างตอนบ่ายนะครับซึ่งเป็นหลักของอาหารห้าหมู่สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ สำหรับความรู้สำหรับอาหารผู้ป่วยเบาหวานในวันนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณนะครับ